ตามที่รัฐบาลได้กำหนดมาตรการเพื่อเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ผ่านโครงการเราชนะเพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมายนั้น กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมกิจการผู้สูงอายุ มีความห่วงใยในกลุ่มผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะยากลำบาก และไม่สามารถดำเนินการลงทะเบียนรับสิทธิ์ตามโครงการเราชนะได้ด้วยตนเอง จึงได้ประสานการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ เพื่อเร่งให้ความช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนให้แก่กลุ่มผู้สูงอายุตามโครงการเราชนะ ดังนี้ 1. ดำเนินการประชาสัมพันธ์ขั้นตอนและวิธีการลงทะเบียนให้แก่กลุ่มผู้สูงอายุผ่านกลไกของศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุทั้ง 1,589 แห่ง และโรงเรียนผู้สูงอายุจำนวนกว่า 2,049 แห่งทั่วประเทศ เพื่อให้กลุ่มผู้สูงอายุรับทราบ และได้เข้าใจในขั้นตอนและวิธีการลงทะเบียนได้ด้วยตนเองในเบื้องต้น 2. ดำเนินการตรวจสอบสิทธิ์ของผู้สูงอายุภายในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุทั้ง 12 แห่งทั่วประเทศ พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียน เช่น การประสานที่ว่าการอำเภอเข้ามาเปลี่ยนบัตรประชาชนเป็นแบบสมาร์ทการ์ด รวมถึงการขอความร่วมมือธนาคารกรุงไทย จัดส่งเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนรับสิทธิ์ 3. สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะยากลำบาก ขาดสมาร์ทโฟน และไม่สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะได้ กระทรวงพม.โดยกรมกิจการผู้สูงอายุ ได้มอบหมายให้ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุทั้ง 12 แห่งทั่วประเทศ บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในระดับพื้นที่ อาทิ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน สาขาในพื้นที่ หน่วยงานทีมพม.วันโฮม รวมถึงอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในชุมชน เพื่ออำนวยความสะดวกในการตรวจสอบสิทธิ์และช่วยเหลือในการลงทะเบียนให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ เพื่อให้สามารถเข้าถึงสิทธิ์ตามโครงการดังกล่าวต่อไป